อืมเงินโอนห้าห้าพันหนึ่ง คุยอยู่ สวัสดีค่ะ มามามามันเด้งออกนะคะ อืม เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง
อ๋อนี่กลายเป็นเริ่มต้นใหม่เลยปะใช่ป่ะพี่
ใช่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  เดี๋ยวต้องแชร์ไปอีกครั้งหนึ่งอ่า เดี๋ยวโค้ชต้องแชร์อีกรอบหนึ่ง อ่า ขออภัยนะคะ โค้ชขออภัยนะคะ สงสัยนะคะ เรากำลังส่งคลื่น
คือเรารุนแรงรุนแรงจน เน็ตหลุดเด้งออกมาเลยฮะ
เออคลื่นรุนแรงนะคะ โทรศัพท์เด้งออกมาเลยนะคะ ไม่เป็นไร ใจเราตรงกันเป็นพอนะคะ โค้ชนะเป็นคลื่นพลังงานความแรงนะ สูงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสัญญาณตกใจนะคะ <laughs> ตามเพื่อนหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อ อ่า สักครู่นะคะ อืม น่ารักมากเลยเข้ามากันเร็วมากนะคะ โค้ชขออภัยนะคะ เมื่อกี้นะ ปล่อยคลื่น vibration รุนแรงไปหน่อยค่ะคุณนะ
เมื่อกี้มันมากเกินไปของแรงเกินไปนะฮะ
อรรถรสนะคะ อรรถรสมากนะคะ อ่า อ่า ฝากคุณแบ่งปันหัวข้อต่อนะคะ เดี๋ยวคนดูจะ เออ ถึงไหนแล้วเขาจบกลางอากาศหรือเปล่านะ ฝากแชร์อีกทีนึงนะคะ <laughs> อ่ะ สัญญาณมาแรงมากค่ะ เออ ทำงานต่อนะคะ เดี๋ยวมาย้อนหลัง ได้ลูกน้องอ้อมนี่ค่ะ ฝากนิดนึงนะคะ เผอิญสัญญาณมาเด้งนะคะ ฝากพวกเรากดแชร์อีกสักรอบหนึ่งนะ เพื่อแบ่งปันอีกให้มันต่อเนื่องกับเนื้อหาเมื่อกี้นะคะ
อ๋อเพราะว่าหลุดหมดเลยใช่ไหมอย่างงี้
หลุดค่ะ หลุดเลย มันเด้งออกเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งเนาะ อ่ะ ฝากตามเพื่อนๆหน่อยนะคะ
อืม อารมณ์อารมณ์ของเรารุนแรงกัน
เออ คลื่นมันแรงก็อย่างเงี้ยแหละค่ะคุณ คลื่นมันแรง เออ โอเค เรียบร้อยค่ะ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณพี่แมวมากค่ะ น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะ สมกับเป็น special นะคะ คลิปนะ มันต้องมีสองตอน <laughs> เห็นไหม เราก็ต้องคิดนะ เห็นไหม มันเป็นตอนพิเศษค่ะ ก็เลยต้องมีสองตอนนะคะ เออ นะ โอเคไหมคะ อ่ะ ฝากตามเพื่อนหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวโค้ด
เดี๋ยวแชร์ให้
อ่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิชุดา สวัสดีค่ะ โค้ชกำลังจะต่อเรื่องของ เอ่อ วิธีจัดการกับปัญหาแต่สิ่ง
ใช่ในมุมของตัวเอง
ถูกในมุมของตัวเองสำหรับโค้ชนะคะ
จัดการยังไง
จัดการยังไง สิ่งที่โค้ชบอกเลย โค้ชต่อเลยนะคะ มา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 คุณหญิงบอกนะคะ พร้อมไหม พร้อมไหม กดหัวใจรัวๆๆมาเลยค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณพี่มีนค่ะ ขอบคุณคุณโมดค่ะ กดหัวใจรัวๆๆๆมาเลยนะคะ พร้อมไหมพร้อมไหม อ่าสิ่งที่โค้ชจะบอกพวกคุณทุกคนนะคะวันนี้เออเราไม่ได้ไปแข่งกับใครหรอกค่ะ วันนี้ถ้าเราคิดว่าโหยฉันจะต้องทำอันนี้ให้ดีให้เด่นกว่าคนอื่นนะโค้ชว่ามันอาจจะแข่งแบบ มีความสุขที่มันไม่ได้สุขร้อยอะแต่วันนี้นะถ้าเรารู้ว่าเรากำลัง พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้อยู่ในโฟลว์การทำงานของจักรวาลนะคะอะไรก็ตามที่คุณอยากได้มันดึงดูดง่ายถ้าเราดูการทำงานของกฎจักรวาลเพราะเราไม่ใช่คนทั่วๆไปใครที่ได้ดูคลิปของพวกเราสองคนนะคะก็รู้อยู่แล้วว่าคุณหมดกรรมแล้วล่ะนะเพราะว่าต้องบอกเลยนะว่า วิชา law of attraction หรือ law of universe เนี่ยทั้งกฎของแรงดึงดูดและกฎของจักรวาลไม่ใช่ทุกคนบนโลกจะเข้าใจหรือรู้หรือได้เรียนรู้กับมันนะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ห้องเรียนเขาไม่ได้สอนคุณอยู่แล้วค่ะแต่เมื่อเราได้
อืม
ตื่นรู้แล้วเนี่ยคุณจะต้อง ลงมือทำเทรนตัวเองนะคะให้อยู่ในโฟลว์ของจักรวาลเร็วที่สุดสิ่งที่โค้ชบอกคุณย้ำทุกคลิปย้ำทุกคลิปและย้ำทุกคลิปนะคะคือการที่คุณต้องรักษาระดับความรู้สึกและหัวใจของคุณเหมือนเมื่อกี้ที่โค้ชบอกเลยค่ะต้องใส่กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นค่ะไม่ให้ใครมาทำอะไรความรู้สึกเราได้เมื่อเราเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องรู้สึก เอาไงดีวะจะโมโหต่อหรือจะไม่โมโหดีเอาไงดีวะเออจะเอายังไงดี
อืม จะปล่อยวางหรือจะ จะขึ้นแล้วของจะขึ้นแล้ว
ของจะขึ้นแล้วของจะขึ้นแล้ว
ความความความร้อนมาถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเตรียมจะระเบิดแล้ว
เออ ใช่ใช่ ใช่ไอตัว devil จะออกมาแล้วนะคะไอนางมารร้ายจะมาแล้วนะคะสิ่งที่เราต้องรู้คือเฮ้ยเอาแล้วไงนะรู้แล้วว่าพระเจ้ากำลังพิสูจน์เราอยู่สิ่งนี้โค้ชเคยพูดหลายๆครั้งเมื่อเวลาเจอปัญหาอ่า
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พัฒวันขอบคุณมากค่ะอ่าหมดกรรมดีใจค่ะทำตามตลอดเลยพี่แมวบอกเยี่ยม
เยี่ยม
ใช่ค่ะไม่ใช่ทุกคนนะคะที่เขาจะร่วงรู้ความลับนี้แต่เราทุกคนโชคดีที่จะได้มารู้ความลับนี้โค้ชจะบอกคุณย้ำเกือบทุกคลิปเลยว่าให้คุณรักษาอารมณ์และความรู้สึกไว้ไม่ว่าใครมาทำอะไรก็ตามคุณไม่ต้องไปสนใจแต่คุณจงรู้และเอาชนะใจตัวคุณว่าคุณต้องไปต่อถ้าสิ่งที่คุณปรารถนาและอยากจะสำเร็จจริงๆก็ต้องไปต่อกับมันรู้สึกดีรู้สึกเลยว่าสิ่งที่พระเจ้าเขาส่งมาให้เราเนี่ยให้มาท้าทายอารมณ์เราเขาเพียงแต่วัดว่าเราเนี่ยคู่ควรกับสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแรงกล้าใช่หรือเปล่า
เข้มแข็งหนักแน่นพอไหมอ่า
ถูกต้องใช่แล้วหยั่วหยาเปล่าเออพิสูจน์แล้วเอ้ยมันมันอ่อนดอยว่าไม่ผ่านไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ให้ไม่ให้คุณตกรอบค่ะเออ
อืม เพราะคนใหม่ๆนะแกว่าคนใหม่ๆส่วนใหญ่ก็ฮึดฮึดแค่แป๊บเดียวไง
ใช่ไม่ train
ไม่ไม่ของจริงไม่ของจริง
ไม่จริงจังไม่จริงจังแล้วก็ไม่ action สามร้อยนะคะถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนแปลงแบบโค้ชนะคะจากยี่สิบบาทแล้วก็เปลี่ยนจากสองเดือนขึ้นมาจับหลักเจ็ดหลักเนี่ยมันต้องค่อนข้าง train ตัวเองค่อนข้างเข้มข้นนะคะและอยู่ใน flow ของจักรวาลซึ่งมันง่ายมากแค่เรารักษาอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันมากระทบมันต้องเจอมันต้องเจอแน่ๆอยู่แล้วแต่สิ่งที่โค้ชบอกคุณคือก็โค้ชก็ใส่กำแพงแก้วเจ็ดชั้นเนี่ยแหละค่ะเออไม่ให้ใครมาทำอะไรเราได้รู้อย่างเดียวว่าจุดมุ่งหมายฉันมันยิ่งใหญ่ไม่มีอะไรที่จะมากระทบหัวใจฉันได้เพราะฉันสิ่งที่หัวใจถ้าวันนี้คุณรู้แล้วอะว่าโค้ชเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เห็นภาพชัดถ้าวันนี้คุณอยากจะสำเร็จอ่ะ เหมือนกับวันนี้คุณไปหาหมอนะหมอบอกคุณว่าเฮ้ยเนี่ย สีตาเธออะมีเวลาอยู่อีกแค่สามเดือนนะมีเวลาอยู่อีกแค่สามเดือน ถ้าเกิดเธอยังเครียดยังหงุดหงิดยังขี้โมโหขี้บ่นขี้วีนขี้เหวี่ยงเป็นแบบนี้แค่นาทีเดียวตายเลยนะ
อืม
ตายเลยนะตายทันทีคือตายทันทีเพราะว่าเธอเป็นโรคร้ายแรงมาก
อืม
โค้ชคิดของตัวเองอย่างนี้เลยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำไงคะถ้าเราอยากมีชีวิตอยู่ต่อและอยากอยู่ต่อได้ดีด้วยโค้ชก็ต้องเลิกพฤติกรรมที่หงุดหงิดที่วีนที่เหวี่ยงเคี่ยงโมโหแล้วฟังเรื่องลบแล้วฟังเรื่องอะไรต่างๆตัดออกในชีวิตหมดเลยค่ะเอาออกหมดเลยเพราะรู้อย่างเดียวว่ามันเป็นโรคร้าย
เอาออกหมด
พูดหยาบๆเลยนะกูไม่เอา
อืม
<laughs> เออกูไม่รับฉันไม่เอาฉันไม่เอาฉันไม่เอาแบบนี้นะฉันต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ที่มันสดใสและไฉไลและยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมก็เลยทำได้ง่ายเออคุณลองเอาเคล็ดลับของโค้ชไปใช้นะอันนี้โค้ชจะคิด
อืม สามเดือนสามเดือนจะตาย
สมมุติว่าสามเดือนจะตายเอ้าตอนนั้นมัน moment ของคนเหลือยี่สิบบาทใช่ปะ
<laughs> อื
moment ของคนที่สองเดือนที่แล้วเหลือยี่สิบบาทคุณว่ามัน
ม
ถ้าไม่ทำวิธีเนี้ย
อืม
มันอาจจะมีเล็ดไงมันอาจจะมีเล็ดว่า แอบเผลอไปกับอารมณ์ที่คนอื่นเขามาส่งให้เราไงแล้วเราเผลอเก็บ
อืมอืมอืมรับมา
รับมาแล้ว action กับมันเฮ้ยไม่
อืมอืม
ไม่คนกำลังสร้างชีวิตอยู่ไม่ได้ไม่อ้าวเกิดเราไปใส่แค่นี้แหละค่ะคุณเรายกเลิก
อืม
cancel ผลลัพธ์มันก็จะไม่ชัดเจนอย่างที่พวกคุณเห็นโค้ชนะคะโค้ชพูดจากประสบการณ์จริงๆฉะนั้นให้คุณคิดเลยว่าเรื่องลบเรื่องร้ายปัญหาต่างๆมันเหมือนเป็นโรคร้ายอ่ะถ้าคุณไปหงุดหงิดโมโหไปใส่อารมณ์ความรู้สึก
อืม
feed Facebook ก็เจอแต่เรื่องลบคุณก็ยังไปเสพสวัสดีค่ะไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะคุณไม่ได้ไปต่อค่ะเออแต่สิ่งที่โค้ชคิดว่าไม่เอาฉันจะไปต่อฉันจะไปดวงดาวอ่ะจะต้องไปให้ถึงอ่ะวันนี้นะคะเรารู้ทางลัดนะก็แค่ขึ้นจรวดไปเองคุณก็แค่รักษาอารมณ์และความรู้สึกแค่เนี้ยถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็ต้องทำแบบนี้ให้มันดีที่สุดแค่ยิ้มมีความสุขสนุกจบนี่คือวิธีแก้ปัญหาของโค้ชนะเออแล้วโค้ชก็เชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตโค้ชจริงๆโอเคไหมอืม
อืม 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 ใช่
ไปต่อมาตลอดค่ะแต่ความรู้สึกบางทีพอคนมาสะกิดมันก็ปี๊ดแต่พยายามนิ่งปล่อยวางทิ้งไปไม่สนใจแล้วไปต่อทุกครั้งค่ะอ่า ลองเอาไปทำวิธีโค้ชนะคะ เยี่ยมแล้วค่ะเยี่ยมแล้วนะคะพี่แมวนะคะพี่แมวเยี่ยมแล้วพยายามนิ่งปล่อยวางคิดเหมือนโค้ชเลยค่ะว่าเฮ้ยมันเป็นโรคร้ายถ้าพี่แมวเสพมันอาจจะ
อืม
เหมือนเหมือนโค้ชไงเป็นโรคร้ายอ่ะพร้อมตายอ่ะจะไปไหมล่ะถ้า
อืม
ถ้าพร้อมตายก็อ่ะกินเข้าไปไอ้เรื่องลบเรื่องร้ายความรู้สึกเศร้าหมองอารมณ์หงุดหงิดปี๊ดป๊าดนะคะแต่ถ้าเลือกแล้วที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆไม่หลับ
อืม
ไม่เอาไม่สนพัฒนาตัวเองยิ้มมีความสุขมีความสุขล้านลาแบบนี้มันมาง่ายชีวิตมันง่ายแค่นี้เองเนาะเนาะมันง่ายแค่นี้แหละค่ะวิธีการจัดการกับปัญหาของโค้ชนะแล้วทุกครั้งที่ผ่านมาโค้ชก็ไม่ได้มองปัญหาหลังจากที่เรียนรู้กฎของจักรวาลแล้วกลับรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายกลับรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันมาหาเราเนี่ยเฮ้ยเขากำลังทดสอบเราเว้ยมันเป็นความท้าทายใหม่ๆเว้ยว่าเราจะผ่านตรงนี้ใช่แล้วว่าเราจะผ่านมันไปได้ยังไงในทุกๆปัญหาหรือทุกธุรกิจมันมีอยู่แล้วค่ะอย่างเอ่อใน
อืม อืมแบบฝึกหัด
อย่างโค้ชเนี่ยเป็นโค้ชจะต้องมีลูกศิษย์มาพูดพูดปัญหากับเราอยู่แล้วนะคะแล้วคุณคิดว่าวันนี้เวลาคนมาพูดปัญหากับเราเราจะมีอารมณ์และความรู้สึกกลับไปไหมคะ
อืม
มันก็ ถูกไหมแต่บางคนไม่รู้ไงยิ่งการเป็นโค้ชเนี่ยคุณต้องตัดอารมณ์และความรู้สึกเมื่อมีคนมาปรึกษาให้เร็วนะไม่งั้นเราก็จะติดใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โค้ชต้องทำก็คือโค้ชก็ต้อง
อืม
บอกกับตัวเองอะว่าเรา ต้องเติมพลังให้ตัวเองว่าสิ่งที่เราทำเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเออแล้วเรากำลังพิสูจน์ว่าเราเนี่ยคู่ควรกับการเป็นครูระดับโลกกับการที่ช่วยเหลือผู้คนจำนวนมหาศาลได้จริงๆแล้วสิ่งต่างๆมันก็จะตามมาเติมหัวใจคุณให้อิ่มเต็มค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมันดีแล้วนะคะสิ่งที่คุณทำมันดีแล้วมันมีความสุขมันสุดยอดแล้วเรากำลังช่วยเหลือผู้คนจำนวนมหาศาลนะอย่าเผลอนะคะเวลามีคนมาปรึกษาเรื่องลบกับคุณเรื่องปัญหากับคุณแล้วคุณไปร้องไห้ไปเข้าเรื่องกับเขาเนี่ยก็แปลว่าคุณกำลังดึงดูดนะโดยที่คุณไม่รู้ตัวจิตเราบริสุทธิ์อยากช่วยแต่คุณไปอินไปกับเขาเนี่ยมันเข้ามาจิตใต้สำนึกเลยนะคะมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ถูกต้องผลลัพธ์หรือเป้าหมายคุณมันจะช้าอันนี้คือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกไว้โอเคไหมเออยิ้มมีความสุขละลาค่ะคุณเสมือนว่า
อืม อืม รับมา
happy อ่ะเสมือนว่าถูกหวยอ่ะเสมือนว่าได้ผัวรวยได้ผัวอะไรก็แล้วแต่คุณน่ะเออนะ
ได้ผัวรวยบางคนเครียดนะ
เหรอ
บางคนเครียดนะกลัวผัวรวยมี option เยอะไงไปกับคนอื่น
เอาเหรออ่ะคิดอะไรก็ได้เอางี้ก่อนคิดในหนทางที่คุณมีความสุขอ่ะคิดในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้อ่ะคุณอยากมีอะไรล่ะธุรกิจเดือนละล้านเหรอเดือนสองล้านเหรอเดือนละสิบล้านเหรอเดือนร้อยล้านเหรอปีละพันล้านเหรอคุณก็คิดไปให้มันเห็นภาพรู้สึกไปกับมันเนาะรู้สึกไปกับเป้าหมายเราดีกว่าเอาเวลาไปรู้สึกกับปัญหาต่างๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นทางออกแน่นอนค่ะคุณอยู่กับปัญหา
อืม อืม
เนาะอืม
จมไปก็เท่านั้นนะเหมือนเขาใช้ชีวิตเรา
ทำยังไงคะโค้ชโค้ชไก่นะคะทำยังไงคะหมายความว่ายังไงนะคะโค้ชไก่ ไก่นะคะคือยังไงนะคะ อืม โอเคค่ะโค้ชพี่แมวบอกนะคะคิดไว้เป็นทางรอดสุดท้ายของเรากิฟทำได้ใช่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่ามันไม่ได้เป็นทางรอดสุดท้ายหรอกมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นการเทรนตัวเราไอ้เรื่องลบมันเหมือนเป็นโรคร้ายแต่ชีวิตเรามันยังอีกไฉไลอีก
อีกไกล
แสงสว่างรอเราเยอะแยะค่ะกรุณาอย่าเอาแค่หมึกปากกาจุดจุดเดียวค่ะแล้วก็มาเพ่งอยู่ใกล้ๆตาเราเออเอาตาไปมองสิ่งรอบตัวเห็นไหมพวกเรามั่งคั่งจะตายค่ะเรามั่งคั่งดูสิ
ทำได้ตั้งเยอะแยะ
ถูกต้องถูกต้องบางคนแขนขาดบางคนขาขาด
ใช่
โอ้โหเนอะเรานี่มีครบเลยนะ
ใช่ถูกต้องเหมือนเหมือนเขาบอกไงพี่ว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้พิการทางร่างกายแต่พิการทางความคิด
เออ โอ้โหอันนี้เจ็บปวด
อืมแกบอกเลยว่าบางคนเพราะฉะนั้นเราจะต้องพัฒนาตัวเองเรื่องนี้นะแกบอกเลยว่าแต่พอหลุดแล้วหลุดเลยนะแกบอกหลุดแล้วกลายเป็นคุณก็จะกลายเป็นเหมือน
เออ
เขาเรียกผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์นะบางคนเอาเอาคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นกลายมาเป็นแรงผลักดันด้วย ให้ตัวเองเติบโตขึ้น
ใช่มันโค้ดเลยเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะโอ้โหนี่โดนดูถูกตอนเด็กๆนะคะแบบว่าเออเสยหัวเราแล้วบอกว่าเราเนี่ยไม่มีทางได้ดีหรอกไม่มีทางได้ดีอย่างลูกเขาหรอกอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
จน เด็กอัปลักษณ์อะไรอย่างงี้นะตอนเด็กๆนะคะแต่ใน
อืม
moment ของเราตอนเด็กตอนนั้นเรากลับไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกแต่ว่า <laughs> อะไรล่ะ <laughs> รู้สึกแต่ว่าเฮ้ยฉันจะต้องฉันต้องเปลี่ยนชีวิตให้ได้ฉันจะต้องดีให้ได้ฉันต้องรวยให้ได้มันอยู่ที่วิธีคิดอะมันอยู่ที่คุณโฟกัสอะไรคุณเปลี่ยนมุมมองเป็นไหมฝึกนะฝึกนะมันไม่ได้ยากมันโคตรง่ายเลยขนาดคุณโฟกัสเรื่องทุกข์เรื่องเศร้ามาทั้งชีวิตคุณยังทำได้เลยลองเปลี่ยนมาโฟกัสเรื่องดีเปลี่ยนมาโฟกัสสิ่งที่มีความสุขแล้วชีวิตมันจะนำพาเรื่องดีๆจริงๆพวกเราสองคนยืนยันเลยเนาะ
ทำให้สนุกทุกๆวันนะครับแกบอกว่าทำให้เป็นการฝึกฝนแล้วกันแกบอกว่าจากสมัยก่อนเนี่ยอาจจะปี๊ดไปสองวันนะ
อืม
สองวันนะบางครั้งบางครั้งสามวันนะครับค่อยๆลดลงเหลือวันหนึ่งเหลือครึ่งวันเหลือชั่วโมงหนึ่งจนพอเวลามันมันมันฝึกไปมากๆนะก็กลายเป็นพอฟังปุ๊บเราก็สามารถไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเราก็ดีดออกได้แล้วเออ
ถูกต้อง
คิดอย่างอื่นดีกว่า
เราจับเร็วสังเกตไหมถ้าเราฝึกการ train จิตใต้สำนึกนะถ้าได้เรียนกับโค้ชย้อนหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะคุณสิ่งที่คุณจะได้เร็วมากๆเลยคือสติคุณจะจับตัวเองเร็วอ๋อหงุดหงิดเนาะโอ๊ยโมโหโอ๊ยดูดลบเรื่องลบมาอุ้ยเผลอเปิด Facebook เผลอไปอ่านข่าวคนตบกันเออผัวมีเมียน้อยอะไรแบบเนี้ยเผลอไปเผลอไปคุณจะมีสติดึงเร็วเนาะอืมโอเคไหม อ่า รักเลยคุณ
วันเกิดครับใช่ครับ
คุณแชนใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ตอนนี้สวยค่ะโค้ชพี่แมวบอกเยี่ยมค่ะคิดแบบนั้นไปเลยค่ะ ใช่ค่ะเวลามีคนมาปรึกษาปัญหาแมวจะไม่เอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาเป็นเรื่องของเราเยี่ยมมากดีแล้วค่ะนะดีแล้วนะคะต้องเราก็ต้องรู้เท่าทันเนาะความคิดอารมณ์ของเรานะคะแล้วก็ความคิดอารมณ์ของคนอื่นนะคะเพราะบางคนเนี่ยเขามาพูดอย่างที่โค้ชเคยบอกมาพูดเนี่ยเพื่อมาขว้างขี้ให้เราให้เราเฉยๆไม่ได้อยากต้องการทางออกหรอกในบางคนเออ
อืม ใช่ บางคนแค่สนุกปากนะแกบอกเลยแค่สนุกปากวิพากษ์วิจารณ์แต่บางคนเก็บมาคิดซะแบบโอ้โหกลายเป็นแบบ
อืม เออ อือหือเรื่องราวใหญ่โตดราม่า
เขาเดินไปแล้วเขาเดินกลับไปนอนแล้วเราเครียดไปสามวัน
เอาขี้มาขยี้เออเอาขี้มาขยี้จมูกเรานะคะ
เออ แล้วเราบางครั้งเอาหัวข้อนี้ไปคุยกับคนอื่นอีกนะ
เออตอนต่อเนื่องนะตอน
<laughs> อันนี้ก็เรียกขยี้
อ่าส่งขี้ให้คนอื่นต่อนะคะอันนี้ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงมีสติดึงกับสิ่งที่เราอยู่แล้วก็ไปไปกับมันนะบนโฟของจักรวาลเพราะพวกเราทุกคนล่วงรู้แล้วอยู่ภายใต้กฎของจักรวาลเพียงแต่บางคนเขาไม่รู้กฎเออกฎก็คือกฎ
อืม
เออกฎก็คือกฎเหมือนแม่สูตรคูณเลยค่ะยังไงมันก็ต้องคูณออกมาเป็นแบบนั้นใช่มันเป็นสูตรมันเป็นทฤษฎีนะคะฉะนั้นเนี่ยใช้เถอะค่ะโฟของจักรวาลอยู่ในโฟกับจักรวาลกับพวกเรานะโอเคไหมสวัสดีค่ะคุณไพโรจน์อ่าจ้า
ตามนั้นเป็นสูตร
เอ่อน้องก๊อฟบอกแต่ก่อนหกวันเศร้าหนึ่งวันดี
โฟกัสเรื่อง
หกวันเศร้าหนึ่งวันดีเลยเลยลูกทุกๆวันนี้ดีดีในทุกๆด้านเยี่ยมมากสวัสดีค่ะพี่ชิ้น
นี่ชิ้น
พี่ชิ้นพี่ชิ้นโอเคโอเค วันนี้นะคะเราสองคนมาในคลิป special นะคะอยากจะบอกพวกคุณค่ะว่าทุกๆคนนะล้วนแล้วแต่เจอปัญหาแต่หากเรารู้จักการปรับเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนความคิดอ่ารับมือโฟกัสเปลี่ยนโฟกัสอ่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะมันมันง่ายขึ้นถ้าคุณรู้จักการ
ใช่ รับมืออืม
train ตัวเอง train ตัวเอง train จิตใต้สำนึกตัวเองฝึกฝนทุกวันทุกวันเดี๋ยวคุณก็ชำนาญเป็นมืออาชีพแน่นอนอ่าโค้ชแก๊ปอยากฝากอะไรไหม
ใช่ เออแกว่าวันนี้ปัญหามันมามาเหมือนกันหมดนะครับแกว่าวันนี้คนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเขาก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่แกเคยบอกคือว่ามันขึ้นอยู่กับการจัดการรับมือยังไงนะครับณตรงนั้นเนี่ยตอนที่เราได้รับการเขาเรียกคำวิพากษ์วิจารณ์เรามาแล้วเนี่ยแกว่าณจุดตรงนี้เนี่ยคุณจะมีทางเลือกแล้วล่ะว่าคุณจะเลือกปีต่อ ปีต่อให้มันกลายเป็นอารมณ์ขึ้นนะครับกลายเป็นสูญเสียใช่กลายเป็นแบบเอามาคิดซะมากเลยครับหรือว่าวันนี้คุณจะมองว่ามันก็เป็นแค่คำวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งนะครับซึ่งทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นคุณก็
ของใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องโต
มันก็มีทางเลือกแล้วอะและ
หรือจะมองแบบโค้ชก็ได้นะมองเป็นเรื่องท้าทาย
อืม
เออเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมเขาบอกเป็นเรื่องท้าทายกับปัญหามันคนละ feel เลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันมีแค่นี้เองนะครับที่เหลือที่เหลือปุ๊บคุณก็จะสามารถมีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้ว จากที่จะต้องมานั่งกุ้มใจเครียดและกลายมีแต่ชีวิตแย่ลงอารมณ์แย่ลงแล้วก็ไปดูดอะไรมาไม่ดี นี่แกฝากเรื่องนี้
จง จงรู้เสมอค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทั้งหมดทั้งมวลคุณนั่นแหละคือคนจงใจสร้างค่ะคุณนั่นแหละคือคนที่เลือกให้มันเป็นแบบนี้ค่ะคุณนั่นแหละคือคนที่ดึงดูดเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาจากความคิดและอารมณ์ของคุณค่ะฉะนั้นจงรักษาตัวเองนะคะให้อยู่ในแดนบวกเสมอนะคะด้วยอารมณ์และความรู้สึกของความอิ่มเต็มมีความสุขอนุญาตให้ใจโคตรมีความสุขสาขาชีวิตคุณจะรันราขึ้นเยอะโอเคไหมด้วยรักและห่วงใยจากพวกเราสองคนนะคะโค้ชสิตาและ
เบาๆ ใช่ โค้ชแก๊ปครับ
อ่าฝากไว้ด้วยนะคะกับเพจของโค้ชแก๊ปอีกทีนึงค่ะ
เพจแก๊ปนะครับก็คือแก๊ปจีรวัฒน์นะครับแก๊ปกอไก่ไม่หันเอ้ยกอไก่สระแอกอไก่ไม่ตีบอยไม้นะครับแล้วก็จีรวัฒน์จอจานสระอีรอเรือสระอาแล้วก็วัดวอแหวนแม่นอากาศทอผู้เท่านอนหนูกะลันนะครับฝากกดไลค์เพจแล้วก็ ติดดาว
กดไลค์กดติดดาวนะคะกดติดใจนะคะกับเพจของโค้ชแก๊ปด้วยบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะเขาเป็นเทรนเนอร์นะคะแต่เป็นเทรนเนอร์ผู้คนมามากมายอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เคยเปิดตัวตนบนโลกออนไลน์นะหนึ่งอาทิตย์ที่เปิดมาผลตอบรับดีมากๆใครอยากไปติดตามนะโค้ชแก๊ปนะโค้ชแก๊ปมีมีของดีๆเยอะๆเลยนะวันนี้โค้ชขอ
อ่า
cheer up นะคะให้คนไปติดตามโค้ชแก๊ปด้วยนะคะฝากโค้ชแก๊ปไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะวันนี้โค้ชแก๊ปก็มาเรียนการตลาดออนไลน์นะกับโค้ชสิตานะคะเออแต่ที่โค้ชสิตาเลือกมาดันโค้ชแก๊ปเพราะว่าหนึ่งเลยโค้ชแก๊ปเขาเนี่ยเป็นคนที่มีของจริงๆนะแล้วเขาก็ของเขาเนี่ยโค้ชรู้เลยว่าจะช่วย โอ้โหมวลมนุษย์อีกเป็นล้านๆคนนะเรามีหัวใจเดียวกันนะเราก็เลยมาแบ่งปันพวกคุณแล้วก็มาเจอพวกคุณวันนี้นะคะรัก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 นะโอเคขอบคุณทุกคนมาก พี่จี๊บ ได้ค่ะขอบคุณโค้ชตาด้วยทำงานไปด้วยฟังไปด้วยเลยไม่คอมเมนต์เลยนะรักรักรักจ้าเย่เย่เย่พี่จินบอกติดตามติดตามฝากด้วยฝากด้วยนะคะฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะไม่น่ารักจริงนะคะโค้ชสิตาไม่เอามาออกด้วยนะคะนี่นะเขาน่ารักจริงๆนะคะอยากให้คุณไปติดตามเขานะเขามีความคิดดีๆมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะ
<laughs>
คนนี้นะต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะเป็นเทพเจ้าความแสบซนเหมือนกันนะคะเออแต่เขากำลังเริ่มแผลงฤทธิ์แล้วนะคะติดตามติดตาม love love น้องโบ love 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 รักรักรักเช่นกันค่ะพี่แมว อ่าคุณไพโรจน์ขอบคุณมากค่ะย้อนดูนะคะมันมีสองสองตอนเนาะอ่าสองตอนนะคะ
ใช่
special extra วันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้โค้ชจะพาไปเที่ยวที่ไปทำบุญนะคะที่น่าจะไปนู่นเลยภาคเหนือนะคะเดี๋ยวโค้ช
เอาบุญมาฝากด้วย
เอาบุญมาฝากแน่นอนนะไปไหว้พระหลายวัดเลยนะอาจจะไลฟ์ให้พวกเราดูสถานที่นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคเรื่องวิธีการขอพรกับพระเจ้าทำยังไงให้สื่อสารแล้วได้ผลเร็วนะก็ติดตามดูสำหรับคลิปหน้านะคะอ่ายอมย้อนดูย้อนดูได้ค่ะขอบคุณคุณปัทวันนะคะขอบคุณคุณพิงกี้ค่ะขอบคุณน้องเต้นะลูกขอบคุณคุณจิรดานะคะน้องกิฟด้วยนะคะขอบคุณพี่ชิ้นค่ะขอบคุณน้องก๊อฟนะขอบคุณพี่แมวค่ะขอบคุณคุณแชนใช่ไหมคะอ่าเรียกผิดขออภัยนะคะขอบคุณพี่แมวนะคะคุณจิรดานะคะคุณวิชุดาอ่าพี่แก๊ปช่วยอ่านหน่อย
อืม คุณชนันการขอบคุณครับคุณพัชรินขอบคุณครับพี่มีนอ่าขอบคุณพี่มีนนะครับแล้วก็
อ่า อ่า
คุณนันทินาไอ้คุณนันทินีนะครับคุณสุดลินดานะครับคุณจุ๊บจิ๊บนะครับพี่เหมียวคุณพัฒสอนนะครับ
คุณนันทินี อ่าพี่อ้อมนะคะ คุณทัศสอนเนี่ย
เอ่อ
คุณฟุกน้องฟุกคุณฟุกคุณฟุกอ่า
นี่ น้องฟุกโอเค
คุณอัญชิ
คุณอัญชินะครับรับปรึกษา
และขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดเย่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 
โอเค อ่ะ
ย้อนดูนะใครมาไม่ทันมีสองคลิปนะคะสองคลิปฝากแชร์แล้วแชร์ครบสองคลิปนะสองคลิป
คุณพัทวัน พี่ปาโมดพี่มีนคุณหญิงสวัสดีครับ เอ่อวิชุดาพี่วิชุดานะครับ
โอเคน้องอ้อมน้องอ้อม
อ่าโอเคประมาณนี้
คุณโมดโอเค ตามตลอดน่ารักมากนะคะฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยน้องคองด้วยนะลูกขอบคุณมากรักรักรักนะคะเพราะรักจึงบอกนะคะ
ใช
คิดให้น้อยสนุกให้มากค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากนะคะแล้วชีวิตคุณอะไร
่ จะมีความสุข
ถูกต้องมีความสุขไม่พอค่ะอะไรที่คุณปรารถนา
ก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ใช่แล้ว ราวกับเนรมิตเลยนะคะคุณหญิงด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพวกเราไปแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ